อ่าข้างในดูดีเลยนะคะนี่ใหม่ๆเลยสวยๆเลยแอร์เย็นฉ่ำนะคะ รถไฟไทยอุตราวิถีจากหัวลำโพงไปที่เชียงใหม่นะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนมาดูห้องน้ำกันนะคะว่าเป็นยังไงอ่า เปิดมาแล้ว สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่อง I GO ON เช่นเคย คลิปนี้นะคะพิมจะมารีวิวรถไฟไทยอุตราวิถีจากหัวลำโพงไปที่เชียงใหม่นะคะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะพิมอยู่ที่หัวลำโพงแล้วนะคะ ตอนนี้เวลาประมาณเกือบเกือบหกโมงเย็นค่ะ อันนี้ก็คือบรรยากาศที่หัวลำโพง ตอนนี้นะคะเราเข้ามาที่ชานชาลาแล้วนี่เราก็ดูได้เลยไปเชียงใหม่ขบวนรถที่เก้า รอบ สิบแปดนาฬิกาสิบนาทีนี่ชานชาลาที่สี่นะจ๊ะ อันนี้คือตั๋วของเรานะคะ ออกตั๋วมาตั้งแต่วันที่จองแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวเราพร้อมขึ้นรถไฟคันนี้แล้วจ้า พอทุกคนเดินมาที่ชานชาลามันก็จะมีป้ายเห็นชัดเจนเลย นะคะ แล้วก็มาดู ขบวนของเราเลย อันนี้คาสิบสองก็คือขบวนสิบสองที่เราจะจองไว้นะคะ กรุงเทพเชียงใหม่นี่ขบวนที่เก้าคันที่สิบสองอันนี้จะเป็นตู้ lady นะคะ เฉพาะผู้หญิงและเด็กจ้า นี่ก็ปลอดภัยหายห่วง แต่ถ้าเป็นโบกี้อื่นก็มีผู้ชายด้วยนะคะ ราคาเท่ากันทั้งเตียงบนเตียงล่าง lady กับผู้ชายคือเหมือนกันเลย แต่ว่าตู้นี้จะพิเศษก็คือจะเป็นตู้ lady ที่มีผู้หญิงอย่างเดียวนะจ๊ะ นี่ง่ายดายเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลยค่ะ อ่า เข้ามาที่ โบกี้ที่สิบสองแล้วนะคะ นี่ อ่าข้างในดูดีเลยนะคะ นี่ ก็จะมีประตูกั้นแต่ละโบกี้ก็เราก็กดตรงนี้ได้เลยตึ๊บ สวัสดีค่ะ เข้ามาก่อนเลยเหรอวันนี้ <laughs> ข้างในก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนมันก็จะแบบใหม่ๆเลยสวยๆเลยแอร์เย็นฉ่ำนะคะ อันนี้เราเอ่อเราจองเตียงล่างไว้อันนี้นี่ของหมูฟูก็อยู่เตียงล่างเหมือนกันจ้า อันนี้เรียงเตียงล่างนี่ราคา หนึ่งพันสี่สิบเอ็ด บาทนะนี่ก็จะมีวิวแบบนี้ แต่ว่าถ้าเตียงบนก็จะราคาถูกกว่านะคะ อ่านี่ดูดีมากเลยค่ะ เออแต่ข้างในสวยเลยข้างในสวยเลย ดูดีเลยนะคะ อันนี้คืออุตราวิถีชั้นสอง มันก็จะเป็นคนล็อกอย่างเงี้ยแล้วก็เดี๋ยวจะมีผ้าม่านกั้นแล้วก็นอนได้ นะคะ เลิศอยู่นะจ๊ะ เขามีหน้าจอคอยบอกด้วยนะว่าถึงสถานีอะไรแล้ว อุณหภูมิข้างนอกเท่าไหร่ อ๋อ ดูดีมากเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวจะพาทุกคนมาดูห้องน้ำกันนะคะว่าเป็นยังไง ตึ๊ดๆ อ่า อันนี้ก็คือแต่ละโบกี้เขาก็จะมีห้องน้ำอยู่ตรงนี้เลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนี่ อ่า เปิดมาแล้ว ห้องน้ำสะอาดเลยนะทุกคนนี่เป็นอันนี้เป็นโถส้วมนะคะ อ่า มีที่ฉีดก้นให้เรียบร้อย ทิชชู่พร้อม ตรงนี้เป็นอ่างล้างหน้าเล็กๆ เออ ห้องน้ำสะอาดนะคะ นี่ สะอาดเลย แล้วก็ฝั่งนี้นะคะ ก็จะเป็นพวกอ่างล้างหน้าเล็กๆ พวกไว้ล้างหน้าแปรงฟันนะคะ มีทิชชู่กระดาษให้แล้วเรียบร้อย นี่มีทิ้งที่ทิ้งขยะตรงนี้ก็จัดเก็บได้เรียบร้อยนะคะ ถือว่าสะอาดเลยอ่ะ เออ แล้วคือโบกี้หนึ่งเขาเหมือนจะมีประมาณสามห้องอ่ะ ห้องน้ำ หนึ่ง สอง สาม เออ ก็โอเค แล้วก็มีอันนี้ให้คู่หนึ่งนะคะ เลิศนะจ๊ะ เลิศนะจ๊ะ อ่า อันนี้คือเตียงของเรานะคะ ด้านล่าง เดี๋ยวเขาจะมารวบมาหากันตอนกลางคืน อันนี้คือเตียงบนค่ะ แต่เตียงบนนี้จะไม่มีหน้าต่างเนาะ ก็จะแบบไม่เห็นวิว แต่ว่าข้างล่างเถอะ จริงๆ แนะนำนะคะ จะได้ไม่ต้องแบบปีนบันไดโหนขึ้นไปแล้ว ไม่มีหน้าต่าง
วันนี้จะโชว์สเต็ปการขึ้นเตียงบนให้ดู
จะปีนบันไดเล็กๆขึ้นไปบนนั้นนะนะ
กระโดดจากข้างล่างขึ้นมาได้เลย จะโชว์ให้ดูว่าความเป็นยิมนาสติกเก่าทำยังไง
ยิมนาสติก ถ้าเอากระเป๋ามานะคะทุกคนก็สามารถสอดไว้ข้างใต้ที่นอนแบบนี้ได้เลย นี่ก็ที่กว้างอยู่ ใครจะขนสัมภาระอะไรมาก็ยัดไปใต้ที่นอนได้เลยนะจ๊ะ เออใช่ อันนี้อาจจะเป็นที่วางกระเป๋าของคนเตียงข้างบน เพราะว่ามันจะไม่มีที่วางตรงนี้ แล้วก็ต้องมาวางบนนี้แทน ตรงที่นั่งของเราก็จะมีแบบคล้ายๆว่าเป็นโต๊ะเล็กๆ สามารถวางของวางของกินของกินข้าวได้ มีที่แบบเสียบแก้วอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็แบบมีแบบที่หนีบของอะไรเงี้ย เอ้ยมีช่องนี้ด้วย ช่องแบบโคมไฟเล็กๆ แล้วก็มีที่เสียบปลั๊ก อ่า เป็นปลั๊กไฟได้เลยนะคะ เออ ครบครัน เลิศๆนะคะ นี่ อันนี้ก็แบบกว้างมากนะทุกคนเห็นไหม เป็นไงคะ ความรู้สึกกับรถไฟไทยอุตราวิถี
ดูดีขึ้นค่ะ ตอนนี้กำลังคิดอยู่ว่าเขาจะออกตรงเวลาเหมือนญี่ปุ่นไหม
เอ้ย เรามาลุ้นกัน
ใช่ หกโมงสิบนาทีจริงหรือเปล่า
อ่า ถ้าหกโมงตรง หกโมงสิบนาทีตรงจะทำยังไงคะ
เราก็จะตกใจมาก เจ้าของเพจนี้ก็จะเต้นโชว์ค่ะ
เฮ้ย ใช่เหรอ อาหารบนรถไฟตอนนี้ยังไม่มีนะทุกคน เพราะว่ามันเป็นช่วงแบบโควิด ตอนนี้คือเดือนสิงหาคม ยังไม่มีอาหารนะจ๊ะ ทุกคนต้องเตรียมอาหารมาทานเองบนรถไฟนะจ๊ะ นะคะ เขาก็จะมีแบบว่า มีพี่คนหนึ่งคอยเดินขายข้าวนี่ตรงนี้ อ่า เขาก็จะเดินขายข้าวให้เรานะคะ เพื่อความอิ่มท้องของเราในทริปนี้นะคะ
รีวิวไก่กระเทียมนะคะ
อื้อหือ เป็นไงคะ first impression
ถ้าให้รีวิวนะคะ
ดู
ก็
อืม
กินให้อิ่มจากบ้าน
<laughs> ดีกว่า
ดีกว่า อย่าไปได้คาดหวังอะไรมาก มีให้กินก็ดีแล้วเพราะ
ดีแล้ว
เราไม่มีตู้เสบียงนะคะ
<laughs>
ก็ได้ก็ได้อะไม่แย่อะนึกถึงตอนไปเข้าค่ายลูกเสือตอนเด็กอะนะคะ
นี่รถไฟออกแล้วนะจ๊ะทุกคนจ้ะหกโมงเก้านาทีหกโมงสิบนาทีเป๊ะมากจ้ะ
จ้า โมงเก้านาที
อุ้ยมีความตรงเวลา
เราจะดูนะคะ ตรงเวลาไปนะคะหกโมงเก้านาทีนะคะ
เออ นี่ตอนนี้นะคะ ซึ่งถือว่าเป็นไงคะ
ตรงเวลาค่ะตรงเวลาเป๊ะเลยนะคะประทับใจ
ตรงเวลามาก ประทับใจมากอันนี้ สักแป๊บหนึ่งออกมาเขาก็เดินมาแจกน้ำเปล่าของการรถไฟจ้า ขวดเล็กๆนะคะ ประมาณนี้
โอเคค่ะ
มีพี่เขามาตรวจตั๋วนะคะ แล้วก็เช็คอิน
ข้างบนหนูมีคนไหม
เช็คอินไปเชียงใหม่นะคะ
ยังไม่ขาย
นี่ อ่า เขาก็จะมาตรวจตั๋วเรา แล้วก็ให้แบบว่า คิว อาร์ code เช็คอินที่เชียงใหม่นะคะ ถึงสถานีกลางบางซื่อแล้วจ้า ทุกคนมันใหญ่มากเลย มันดูแบบไฮโซมากเลยค่ะ เหมือนแบบ เหมือนแบบเป็นศูนย์รวมรถไฟ ดูดีทุกคนมันใหญ่มากเลย นี่ตอนนี้เราอยู่สถานีบางซื่อแล้วนะคะ กินกระเพราจนอิ่มหมดแล้วนะคะ อันดับต่อไปก็จะเป็นขนมจ้า เราเตรียมเสบียงมาอย่างแน่นหนานะคะ ในทริปนี้ นี่นะคะ พี่เขาก็มาปูเตียงให้เราแล้ว เวลาประมาณทุ่มหนึ่งนี่ อ๋อที่นอนลงมาแบบนี้ก่อนนะคะ อันดับแรก อ่า มีเบาะอีกชั้นหนึ่งให้นะคะ มีผ้าปู รวบตึง รวบตึงนะคะ เป๊ะมากๆ น่าจะไม่เกินสองนาที <laughs> เสร็จแล้ว อืม ขอบคุณค่ะ แต่ละตู้เขาก็จะมีผ้าม่าน ปิดบัง มีหมอน อันนี้ก็มีผ้าห่มให้ เลิศมากนะคะทุกคน
ก็เดี๋ยวขอไปนอนก่อนนะคะ สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน ตื่นแล้ว ตอนนี้นะคะ หกโมงเช้านะคะ ฟ้าสว่างแล้ว สวัสดีจ้า ตื่นแล้วเหรอจ๊ะ นอนหลับไหมคะ นี่นะคะ พี่เขาก็มาเก็บที่นอนของเราประมาณ เจ็ดโมงเช้า เก็บเบาะนะคะ ไว้ด้านบน อืม อ่า แล้วก็กลายเป็นที่ที่นั่งแบบเดิมแล้วนะคะ จูจีมากเลย ถึงเชียงใหม่แล้วนะคะ ทุกคน ตอนนี้ประมาณ แปดโมง นี่ เตรียมตัวลงแล้วค่ะ กำลังลงจากรถไฟแล้ว ถึงแล้วนะคะ เชียงใหม่ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ถึงแล้ว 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 นี่ หมูฟูก็ถึงแล้ว ขอบคุณค่ะ <laughs> ก็ประมาณนี้นะคะ กับการรีวิวรถไฟไทยอุตราวิถีกรุงเทพเชียงใหม่ชั้นสองจ้า เลิศไหมจ๊ะ เลิศไหมจ๊ะ
โอเคค่ะ
นอนสบายไหม
ก็ก็ได้อยู่อะ
ข้อดีคือสะอาดแล้วก็แบบแอร์ก็เย็นด
ห้องน้ำไม่เหม็นอีกต่อไปแล้วค่ะ
ี เออเออจริงห้องน้ำแบบสะอาดเลยทุกคนไม่เหม็นเลยนะคะ สะดวกมากๆ ตอนนี้ประมาณกี่โมงคะ
แปดโมงสิบห้านะคะ
แปดโมงสิบห้าแล้วนะคะ เรามาเลทจากกำหนดการชั่วโมงหนึ่งนะคะ
ใช่
ตามตามกำหนดการคือเจ็ดโมงสิบห้าจ้า แต่ก็ไม่เป็นไร โอเค ทุกคนก็มาแบบว่า ใช้บริการรถไฟไทยได้นะคะ มาเที่ยวเชียงหมงเชียงใหม่นะคะ ก็เลิศอยู่ โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
ยังไงรอติดตามอีกทีนะคะ ว่าพิมพ์จะพาไปเที่ยวที่ไหนในเชียงใหม่ขอบอกว่าสนุกมากๆค่ะ ฝากกดติดตามช่อง I GO ON ให้ด้วยนะคะ